ที่เห็นอยู่ในมือตอนนี้นะครับ เป็นโปรเจกต์ IoT Weather Station สามารถแสดงผลอุณหภูมิและความชื้นนะครับ มีไอคอนสวยงามนะครับ มาในเคสสไตล์ Macintosh 128K สำหรับการทำงานนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับจาก Xiaomi นะครับ แสดงผลอุณหภูมิและความชื้นนะครับ มีอีโมจินะครับ แต่ว่าข้อดีของเรานะครับ เพราะว่าเราสร้างเองทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะ ปรับปรุง เช่นจะให้แสดงผลข้อมูล นาฬิกา Line Notification นะครับ หรือจะเก็บ log สถิติต่างๆนะครับ ตัวนี้เราสามารถเพิ่มเติมลงไปได้ สำหรับขั้นตอนในการสร้างนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ และถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยสำหรับอุปกรณ์ในชุดโปรเจกต์ Weather Station ชุดนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวแรกนะครับ Microcontroller ESP32 นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆน้องๆนะครับ มีเป็น ESP8266 ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวที่2นะครับ ก็เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ โปรเจกต์นี้เราเลือกใช้เป็น SHT21 นะครับ การสื่อสารกับตัว Microcontroller ของเราตัวนี้เนี่ย ก็จะสื่อสารเป็นโปรโตคอล I2C นะครับ แล้วก็มีจอ OLED นะครับ 1.3 นิ้ว ตัวนี้ก็สื่อสารกับตัว Microcontroller ด้วยโปรโตคอล I2C เหมือนกันนะครับ I2C คืออะไรนะครับ ลองค้นหาดูนะครับ แล้วก็มี breadboard ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเห็นว่าพี่มีเดินสายไฟไว้บ้างนะครับ อันนี้ก็คือ jumper นั่นแหละ สาย jumper แล้วก็จะมีสาย jumper ตัวนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ กล่องนะครับสำหรับใส่วงจรนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ คล้ายๆ Macintosh 128K นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ไม่มีก็อาจจะ ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดทำเป็นกล่องก็ได้นะครับ ก็สะดวกนะครับ หรือเพื่อความสวยงามก็อาจจะต้องมี กล่องแบบนี้สักกล่องหนึ่งนะครับ เป็นเคสใส่อุปกรณ์ของเรา โอเค ทั้งชุดก็ จะมีเท่านี้นะครับ อาจจะเพิ่มเติมอุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะครับ อย่างเช่น LED นะครับ เพื่อที่แสดงสถานะของตัวเครื่องนะครับ หรือว่าอาจจะใส่เซ็นเซอร์วัดแสงนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วแต่โปรเจกต์ของเรานะครับ ที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ ต่อมานะครับ ในส่วนของการ ต่อวงจรนะครับ ก็จะมี ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แล้วก็มี ตัววัดอุณหภูมินะครับ SHT21 นะครับ แล้วก็มีจอ OLED นะครับ ตัวนี้ ซึ่งสำหรับ อุปกรณ์ที่มาเชื่อมต่อนะครับ เราเลือกใช้เป็นโปรโตคอล I2C นะครับ ดังนั้นมันทำให้เราเชื่อมต่อได้ง่ายมากนะครับ อย่างเช่น ตัวหน้าจอกับตัวเซนเซอร์เนี่ยสองอย่างเนี่ย มันใช้สายสัญญาณแค่ 2 เส้นเดินเชื่อมหากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีการต่ออย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ อันแรกก็คือในส่วนของขา ground นะครับ ขา ground นะครับก็คือ ขาไฟบวกลบนะครับ อันนี้คือขาไฟลบนะครับ เรียกว่าขา ground แล้วกันไฟบวกขา ground นะครับ ขา ground นะครับ เราจะเดินนะครับจากไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ วิ่งไปหาจอ OLED ที่ขา ground นะครับ แล้วก็วิ่งไปหา ขา ground ของเซนเซอร์ SHT21 แบบนี้นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ขา VCC นะครับ ก็คือขาไฟบวกนะครับ ไฟบวกตัวนี้นะครับ เราก็จะเดินจาก 3 โวลต์นะครับ วิ่งมาหาจอ OLED นะครับ แล้วก็วิ่งไปหาตัวเซนเซอร์นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของขา SDA นะครับ ก็คือขาสัญญาณของ I2C นะครับ ตัวนี้เป็นขา Data นะครับ เราจะเดินขาจากขา 23 นะครับ ในชุดโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยที่ทำตัวอย่างเนี่ยจะใช้ขา 23 นะครับ เดินไปหาขา SDA ของตัวเซนเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น แล้วก็เดินมาหาขา SDA ของจอ OLED สุดท้ายนะครับขา SCL นะครับ อันนี้เป็นขา clock เราจะต่อวิ่งนะครับจากขา 19 วิ่งไปหาตัวเซนเซอร์นะครับ SCL แบบนี้ แล้วก็วิ่งมาหาตัว OLED SCK นะครับ จะเห็นว่าตัว เซนเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ใช้คำว่า SCL นะครับ แต่ว่าในส่วนของ OLED เนี่ย label จะเขียนว่า SCK นะครับ มันเรียกว่า SCLK นะครับเหมือนกัน แต่ว่า บางอุปกรณ์บางเซนเซอร์นะครับ อาจจะมีการสกรีน label นะครับมาไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องตรวจสอบจาก Data Sheet นะครับว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ โอเคทั้งหมดนะครับ เมื่อต่อเรียบร้อยแล้วมันก็จะออกมาวุ่นวายแบบนี้ <laughs> วุ่นวายเล็กๆ น้อยๆนะครับ แบบนี้ อันนี้คือการต่อแบบบนไดอะแกรมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการต่อวงจรจริง ๆ บน breadboard ของเรานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามไดอะแกรมนี้นะครับ เราก็จะมีต่อไฟนะครับ บวกลบนะครับ จาก แบบบอร์ดทดลองของเรานะครับ มา จ่ายให้กับตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ แล้วก็มีต่อขาสัญญาณ SCL กับ SDA นะครับ มาจากขา 19 กับขา 23 นะครับ ตัวนี้ จากนั้นเราก็ใช้สายอีกเส้นนะครับจ้ำนะครับ จ้ำเลยไฟบวกไฟลบ SDA SCK นะครับ หรือ SDL เนี่ย แล้วก็จ้ำมาให้ตรงกันกับตัว โมดูลหน้าจอแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับให้เช็คสายให้ดีกับไดอะแกรมนะครับ เพราะว่าถ้าต่อผิดพลาดเนี่ยอาจจะทำให้ อุปกรณ์เสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเช็คให้ดี อุปกรณ์ 2 ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ 3 โวลต์นะครับ 3 โวลต์ label อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้ นะครับ จะเขียนว่า 3.3 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอุปกรณ์ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์จ่ายไฟไม่ใช่ 3 โวลต์นะครับ ก็จะต้อง drop ไฟลงนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ถ้าเอา 5 โวลต์ต่อเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ พอเราเช็คเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเราจะมาอัพโค้ดเข้าไปในตัวนี้กันนะครับ แล้วก็ลองทดลองดู ต่อมานะครับก็จะมาลองลง โค้ดนะครับ จากตัวอย่างที่ได้ทำไว้ให้นะครับ ตัวนี้นะครับเราเขียนไว้ ให้ลองใช้ดูนะครับ แล้วก็จะมีการอยากเอาไปแก้ไขอะไรก็ลองดูนะครับ นี่โค้ดชุดนี้นะครับ ลองศึกษาดู นะครับ ไม่ยากบอกเลยนะครับ ไม่ยาก หลักๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของข้างบนเนี่ย เราจะต้อง include library เข้ามานะครับ จะมี Adafruit SHT110X นะครับ ตัวนี้สำหรับใช้กับหน้าจอ OLED นะครับ แล้วก็มี UFI SHT20 ตัวนี้ใช้กับตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ โค้ดก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองอัพดูนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอเลือกบอร์ดก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Arduino IDE 2.0 นะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้นตากันนะครับ แต่ว่า ต้องใช้แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเขาอัพ 2.0 Final มาแล้ว อีกหน่อยเขาก็คงจะทิ้งตัว 1.0 แล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอัพตัวเองตามขึ้นมานะครับ ก็ใช้คล้ายๆกัน ข้อเสียมีเรื่องเดียว ผมรู้สึกว่ามันมีการช้าๆนะครับ ไม่เหมือนตัวแรก ตัวแรกเร็วกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองอัพกันนะครับ ผมก็เอา ตัวนี้นะครับ สาย USB จ้ำเข้าไปนะครับ โอเค พอจ้ำเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ บอร์ดก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาลองอัพโค้ดเข้าไปดู อันนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วแต่ความเร็วของเครื่อง Uploading นะครับ ตอนนี้ก็อัพเข้าไปแล้วนะครับ นี่ก็เขียน write file เข้าไป ปุ๊บ เรียบร้อย reset มาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าจอพร้อม บอกอุณหภูมิและความชื้น เรามาลองรีเซ็ตแล้วลองดูตอนที่เปิด เขาเรียกอะไร บูตครั้งแรกนะครับ จะมีหน้าจอแสดงข้อความ Adafruit นะครับ เป็น library ที่เราใช้กับจอ OLED นะครับ แล้วก็มาถึงก็ start นะครับ รอเชื่อมต่อกับตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น พอเชื่อมต่อได้นะครับ ก็จะเอาอุณหภูมิมาแสดงผลนะครับ ตอนนี้ 23.8 นะครับ ด้านล่างมี เพิ่มเติมนะครับ ก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมว่า 23 ไม่ใช่ 28.3 นะครับ ไม่ใช่ 23.8 แล้วก็มี ความชื้นด้วย นะครับ interface ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนดีไซน์อะไรต่างๆ ได้ เอารูปมาใส่ได้นะครับ อย่างอันนี้เราใส่รูปใบไม้เข้าไป นะครับ แบบนี้ นะครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาลอง ประกอบใส่กล่องนะครับ ดู นะครับ ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ กล่องก็ออกแบบมานะครับ แบบนี้นะครับ ให้ใส่จอ OLED ได้ แล้วก็ใส่บอร์ดไว้ข้างในได้นะครับ โอเค ปึ๊บ นะครับ ถอดสายออกก่อน นะครับ เอาสายลอดข้างหลังกล่องครับเข้าไป จริงๆตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบ USB นะครับ อันนี้ทำให้ดูก่อนนะครับ ยังไม่สมบูรณ์ โอเค แล้วก็เอา ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้ ตัวนี้นะครับก็จะมีสลักอยู่นะครับ ก็เสียบเข้าไปให้ตรงสลัก อันนี้ตรงสลักเรียบร้อยเข้ามาแบบนี้ ปิดฝากล่องนะครับ เดี๋ยวกล่องนี้ final ก็จะมีบอร์ดตัวล็อกบอร์ดอยู่ข้างในเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเสียบสายดูนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็แสดงผลแบบนี้นะครับ แต่อยู่ในกล่องสวยงามนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปตั้ง โชว์ได้นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ อย่างเช่นเราจะ ให้มันเก็บ log นะครับ หรือให้มันแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เพิ่มเติมเพราะว่าเป็นตัวที่เราพัฒนาทำขึ้นเองนะครับ ก็คือข้อดีของการ DIY นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับ ลาไปก่อน ยังไงก็ฝากติดตามช่อง DIY of Things ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ ถ้า อยากสนับสนุนนะครับ ก็สามารถไปดูที่ช็อปของทางร้านได้ โอเค วันนี้ก็เท่านี้แหละ ลาไปก่อน สวัสดีครับ